สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ ทางช่อง 1357 Channel นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มาว่ากันต่อกับแนวทางลาวพัฒนา งวดวันที่ 25 กันยา 2567 นะครับ จากสูตรที่ผมลงให้ในงวดที่แล้วนะ อันนี้คือชุดโครงสร้าง 9 ชุด งวดวันที่ 25 เอา 6 9 2 จับคู่กับ 6 กับ 7 8 9 6 7 6 8 6 9 9 7 9 8 9 9 2 7 2 8 2 9 ผมจะเอาทิ้งไปเลยนะครับ ก็คือ 27 กับ 28 นะ จะเอาไปแค่ 7 ชุด แล้วก็จะมีดึงมาจากสูตรเลขเด่นอีก 2-3 ชุดมากันไว้นะครับ งวดที่แล้วที่ผมให้นะ งวดวันที่ 23 ชุดเน้นผมให้ 7202 แล้วก็ 03 นะครับ ชุดรองก็ตามนี้ สูตรเลขเด่นผมให้ 7 กับ 0งวดที่แล้วนั้นผมชอบ 7 นะ แต่เลขเด่น 2 ตัวก็มาครบทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็เสียดายอยู่ชุด 3 ตัวไม่มี 3 นะครับ แต่ผมก็ไม่ถูกนะ ผมก็เล่นแค่ 72 กับ 02 แล้วก็ไม่กลับด้วยนะ ผมก็ไม่ถูกไม่ได้สตังค์พูดง่ายๆอ่ะนะ <laughs> ดวงมันมาแต่โชคไม่มีนะครับ ไม่มีโชคไม่มีดวงสูตรมันเข้า เวลาสูตรมันเข้าก็ไม่เข้านะ ก็ซื้อไม่ถูก งวดนี้ก็ยังเป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรชุดนี้งวดที่แล้ว 703 จับคู่กับ 123 มาทั้งบนทั้งล่าง ใช้หลักพัน 10 บนหน่วยบนบวก 1 ได้ 692 แล้วก็สูตรนี้วิธีคำนวณก็ตามนี้ได้ 789 ถ้าไล่ย้อนตามสถิติมันก็ตั้งแต่งวดที่ออก 46 นะครับ เข้าบนเข้าบน 06 เข้าล่าง 47 เข้าบน 38 เข้าล่าง 65 เข้าบน 44 เข้าบน อันนี้มาทั้งบนทั้งล่างนะส่วนสูตรเลขเด่นนะ สูตรเลขเด่นงวดที่แล้วนั้นผมให้ไป4สูตร5สูตรนะครับ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 สูตรที่ 4 และสูตรที่ 5 จับคู่ชุดให้จะมี 7 2 7 4 7 0 0 4 4 2 แล้วก็ 02 ตัวเลขที่เข้าก็คือชุดนี้นะครับ 7 กับ 2 จับคู่เข้าแค่ 2 ตัว ก็ใช้ได้อยู่อันนี้มันเป็น 4 ถ้าเป็น 3 ก็มาครบนะครับบนล่าง วันนี้ผมจะเอาสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 4 แล้วก็สูตรที่ 5 ไปแล้วก็ผมทำเพิ่มมาอีก 2 สูตรนะครับ วิธีคำนวณของสูตรเก่าก็ตามนี้อันนี้ผมไม่เอาไปละ เพราะว่าผิดมา 2 งวดนะครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับเลขเด่นงวดนี้ได้ตัวไหนจากทั้งหมดเพราะว่าผมทำเพิ่มมาอีก2สูตรนะ แต่ตัวเลขก็ยังเป็น4ตัวคุณผู้ชม ตัวเลขยังเป็น4ตัวเหมือนเดิมนะครับ ผมฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยว YouTube เขาจะ ตัดผมนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ก็ตามหามาตั้งนานนะครับหลายอาทิตย์กว่าจะเข้ากว่าจะมาให้นะ ก็น่าจะ10 กว่างวดละนะที่มันไม่มาให้ผม งวดนี้จะเป็นยังไงก็ว่ากันตามสูตรตามสถิติก็แล้วกัน เพราะว่าผมก็ยังมีอีกสูตร6ตัวอีกสูตรหนึ่งมาให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมจะเอาสูตรมาตัดนะก็ยังเป็นสูตรเดิมนะครับสูตรเดิมจากงวดที่แล้ว ก็คือสูตรนี้สูตรหนึ่งที่ผมใช้ตัดในงวดที่แล้วนะ1,010บนหน่วยบนบวก8งวดนี้จะเป็น369งวดที่แล้ว470 369นะครับ สูตรนี้สูตรหนึ่งที่ผมใช้ในงวดที่แล้ว2 3 4ก็มาทั้งบนทั้งล่าง ก็เดินดีอยู่นะใช้แสน ร้อยบน3ครั้งงวดนี้จะเป็น5 6 7นะครับ ก็ตั้งแต่งวดที่ออก39เข้ามา ก็เข้ามาตลอดแล้วก็มันไปในทางเดียวกันกับชุดโครงสร้างชุดนี้นะครับ วันนี้เป็น5 6 7แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่ง ที่ผมใช้ในงวดที่แล้วเป็น0 2 4ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดออก6 8 6 4 4ก็มาครบ ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันงวดออก9 8 6 5ก็มาทั้งบนทั้งล่าง อันนี้มาล่าง38งวดนี้จะเป็น2 4 6ใช้หลักหมื่น4ครั้ง10บนบวก6 ถ้าใช้ 3 สูตรเดิมนี้ตัดนะครับ มันจะมีตัด 97 98 99 27 28 29 ทิ้งไปนะครับ มันจะเหลืออยู่ 3 ชุดก็คือ 67 68 69ผมก็เลยเอาสูตรชุดนี้มาลองตัดดู งวดที่แล้ว 791 นะครับ ตั้งงวดที่แล้วเอาสูตรนี้ตัดด้วย มันก็จะเหลือแค่ 7 7 2 2 7 นี่ชุดเดียวนะครับ 03 นี่มันจะโดนตัดนะ ใช้หลักพันหน่วยบน 2 ครั้งบวก 1 วันนี้จะเป็น 913 ถ้าเอา 913 มาตัด มันก็จะตัด 67 68 นี้ออก มันจะเหลือแค่ 69 ตัวเดียวนะ จะมาได้ไหม <laughs> 69 จะมาได้ไหม ผมก็มีเลขเด่นเลขเน้นให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับงวดนี้ก็คือตัวชุดเน้นชุดเต็ง ผมจะเอา 6 กับ 9 เนี่ยตั้งเป็นตัวเด่นนะครับ ส่วนชุดเน้นจะมี 69 68 แล้วก็ 67 เน้นไปที่ 2 ตัวนี้นะแล้วก็ชุดรองก็จะเป็น 97 92 98 กันจะเป็น 99 95 65 แล้วก็ 05พรุ่งนี้วันพุธ พุธเป็นวันพระนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นกี่ค่ำนะ แต่ว่าเป็นวันพระ มีโอกาสที่จะมา 9 มา 8 แล้วก็มา 6 ได้นะครับ 6 กับ 9 ก็เป็นตัวแทนกันนะ เพราะว่าวันพระนี่มันชอบมานะ ไม่ 8 ก็ 9 เนี่ยชอบติดชอบมา ส่วน 4 ตัวผมดึงมาจากสูตรเลขเด่นนะครับ ก็คือ 0569 ชุด 3 ตัวจะเป็น 069 แล้วก็ 569 นะ เด่นระหว่าง 6 กับ 9 ผมขอชอบนะครับ อันนี้ใครชอบ 9 ว่าที่ 9 นะ ใครชอบ 6 ว่าที่ 6 แต่ผมชอบ 9 บนล่างเน้นที่บนตรงๆถ้าว่ากันตรงๆก็เข้าบนมา 3 งวดนะครับ เข้าบนตรงๆมา 3 งวดแล้วในโครงสร้างชุดนี้ โครงสร้างชุดนี้ 65 นะครับ เข้าบน 44 เข้าบน 03 เข้าบน วันนี้ว่ากันที่บนเหมือนเดิมนะ แต่ก็กันล่างนะครับ กันล่าง ทีนี้มาดูสูตรเลขเด่น สูตรเลขเด่นงวดนี้ ผมมีอยู่ทั้งหมด 6 สูตรนะครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4นั่นเป็นสูตรเก่าวิธีคำนวณก็ ไปดูใน คลิปที่แล้วก็ได้หรือ ผมจะให้ดูสูตรเก่าวิธีคำนวณก่อนเมื่อกี้ผมก็ให้ดูแล้วล่ะนะ สูตรที่1นะครับที่ได้2กับ7สูตรที่2ที่ได้2อันนี้สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4วิธีคำนวณก็ตามนี้นะครับส่วนอันนี้ผมไม่นำไปละมันไม่มาละ2งวด ผมก็เลยทำเพิ่มมาอีก2สูตรนะ คือสูตรที่5กับสูตรที่6แต่ว่าตัวเลขมันก็ยังมี4ตัวมันก็จะเป็นที่9ชนที่2สูตรนะครับแล้วก็5เนี่ยชนที่2สูตร ถ้าเอาสูตรเลขเด่นจับคู่กันมันก็จะมี6 9 6 9 5 6 5 0 5 9 0แล้วก็60ยังไงก็ไปไขว้ไปอะไรกันเอาเองนะแต่ตัวเลขมันมีครบ4ตัว ส่วนวิธีคำนวณของสูตรและสูตรใหม่นี้นะ ที่ได้6 พัน 10บนหน่วยบนบวก1พันคือ2นะครับ10บนหน่วยบนก็คือ0กับ3บวก1ก็จะเป็น6งวดที่แล้วเข้าที่เลข7อ่ะ จะไม่หลุดงวดหนึ่งงวดที่ออก6 8 6 4 4ส่วนสูตรนี้ ก็ใช้หลักพันหลัก10บนหน่วยบนเหมือนกันนะครับแล้วก็บวก4 7บวก2เป็น9นะครับงวดที่แล้ว4 8 12 2 2บวก8เป็น20เข้าที่เลข0นะ สูตรเมื่อกี้นี่เป็นเลข7เดินอยู่5งวดนะครับ <coughs> ก็มี69เนี่ยที่ตรงกับชุดเนี้ย มี69ตัวเดียว งวดที่แล้วเนี่ยก็ตรงนะ27ก็ตรง งวดที่แล้ว27ก็ตรงที่27ตรงกับสูตรโครงสร้าง9ชุดนั่นนะครับ ตรงกัน งวดนี้69ตรงผมดึง3ตัวนี้นะครับก็คือ95 65แล้วก็55นะ เห็นมันชน2สูตร ก็เลยดึงมากันไว้นะครับแต่ถ้าใครจะชอบ ชุดนี้นะ ใครชอบชุดนี้ก็จัดได้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6มีอยู่6ชุด ก็ตามนี้ ผมดึง 4 ตัวมา 0569 นะ 069 แล้วก็ 569 พรุ่งนี้วันพระนะ ไม่ 6 ก็ 9 ละ ผมว่านะ ไม่งั้นก็จะไป 8 เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกสูตรหนึ่งนะ เผื่อใครต้องการสูตรอีกสูตรหนึ่ง ก็คือสูตรนี้ ในงวดที่แล้วผมเอาสูตร 2 ตัวเนี้ยนะ มาจับคู่กับสูตรไหน เดี๋ยวผมหาสักนิดนึง เดี๋ยวนะครับ อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอละ ที่ผมใช้ตัดเมื่อสักครู่นี้แหละ ก็คืองวดที่แล้วผมเอา 70 เนี่ยจับคู่มันจะเป็น 791 นะครับ ในงวดที่แล้วนะ ซึ่งมันไม่มานะครับ แต่ตัวนี้ยังเดิน 2 ตัวอยู่ งวดนี้อันนี้ก็จะเป็น 6 กับ 9 จับคู่กับ 791 มันก็จะเป็น 67 69 61 97 99 91 แล้วก็ใน 4 ตัวที่ผมวงกลมไว้เนี่ย มันก็จะไปชนกับชุด 9 ชุดนะครับนะ มีชนกันอยู่ 4 ชุดนะ 67 69 97 แล้วก็ 99 ถ้าใครชอบสูตรนี้ก็ลองตามดูนะครับ มันก็เดินตั้งแต่งวดที่ออก 46 เหมือนกันนะ แต่งวดที่ออก 9865 นะ โครงสร้างชุด 9 ชุดมันจะได้ 65 อันนี้มันจะได้ 98 นะครับ ว่ากันตรงๆเหมือนเดิมเหมือนกันนะ สูตรเนี้ย เพราะว่าผมคัดจาก 3 ตัวมาเป็น 2 ตัวไง แต่ว่าสูตร 3 ตัวนี้ผมเปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากงวดที่แล้วนะครับ เน้น 3 ชุด เน้นจริงๆ 69 กับ 68 นะ ก็มาลุ้นกันว่างวดนี้จะเป็นยังไง จะปังหรือจะพังอีกนะ <laughs> โอเคคุณผู้ชม ย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่มีอะไร 100% ไม่มีอะไรตายตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม